เก้า เคล็ดลับอายุยืนของชาวโอกินาวา โอกินาวานี่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เราเรียกกันว่าเป็นเขตบลูโซน ก็คือเขตที่มีผู้คนอายุยืนยาวมากกว่า หนึ่งร้อย ปีจำนวนมาก เอ๊ะ แล้วเขาทำยังไงกันถึงอายุยืน วันนี้เรามาล้วงความลับกันดีกว่าค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ กินน้อยค่ะ คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระเพาะ ไม่กินจนอิ่มจนล้นค่ะ และอาหารที่กินก็คืออาหารโลแฟต กินจำพวกปลา ผักผลไม้ ถั่วเหลืองหรือมันหวานค่ะ ซึ่งมันหวานนี่กินแล้วอายุยืนนะคะ และทานเนื้อแดงน้อยมากค่ะ และเคล็ดลับที่สองของชาวโอกินาวาก็คือในชีวิตประจำวันของเขาจะมีการทำงานด้วยตัวเอง เช่น การใช้การเดินมากกว่าที่จะนั่งรถ การทำสวน การทำงานบ้าน ซ่อมบ้าน ทำเองทุกอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันค่ะ และเคล็ดลับข้อที่สามนะคะ สังคมของชาวโอกินาวาเป็นสังคมที่อบอุ่นเหนียวแน่นนะคะ มีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่อง ทำให้ความเครียดลดลง การช่วยเหลือกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ ทำให้สังคมแห่งนี้เป็นสังคมที่มีความสุขค่ะ และเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ คือการมีอิคิไก อิคิไกก็คือเหตุผลที่เราจะมีชีวิตอยู่ค่ะ ว่าเราอยู่เพื่ออะไร เราอยู่เพื่อทำอะไร ทำแล้วมีความสุข มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะดูแลหมาแมวกระรอกหรือสิ่งต่างๆ หรือการอยู่เพื่อทำความสะอาดวัด นี่คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้ชาวโอกินาวาอยากมีชีวิตอยู่ และอยู่อย่างมีความหวังค่ะ และเคล็ดลับที่ห้านะคะ ก็คือการจัดการความเครียดได้อย่างดีมากเลยนะคะ เพราะชาวโอกินาวาอยู่กับธรรมชาติ มีการฝึกนั่งสมาธินะคะ มีมุมมองในการใช้ชีวิตที่เป็นบวกค่ะ ทำให้ไม่เครียดและไม่ป่วยค่ะ และข้อหกค่ะ คือการดื่มแอลกอฮอล์ที่เหมาะสม คือไม่ดื่มมากเกินไป ดื่มพอประมาณเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น ไม่เคยมีใครดื่มจนเมาค่ะ และเคล็ดลับข้อที่เจ็ดก็คือชาวโอกินาวาไม่สูบบุหรี่หรือสูบน้อยมากเลยนะคะ จึงไม่เกิดสารพิษที่มีผลต่ออายุของพวกเขา และเหตุผลข้อที่ แปด ก็คือ พื้นที่หรือสภาพแวดล้อมอากาศที่ดี กิจกรรมที่เราสามารถทำกลางแจ้งได้จำนวนมากนะคะ อุณหภูมิที่พอเหมาะเป็นส่วนที่ส่งเสริมให้ชาวโอกินาวามีชีวิตที่ดีสุขภาพดีค่ะ และเคล็ดลับที่ เก้า ก็คือพันธุกรรมค่ะ ชาวโอกินาวามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อายุยืน ลูกจึงอายุยืนด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งนี้มีผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนใหญ่ที่มีผลที่ทำให้อายุยืน เป็นส่วนที่สามารถปรับปรุงแก้ไขได้เราฟังแล้วลองเอาเคล็ดลับเหล่านี้มาลองปรับใช้ดูนะคะ เช่นเรื่องของการรับประทานอาหารที่ไม่อิ่มจนเกินไป ประเภทของอาหารที่รับประทานค่ะ การออกกำลังกายทุกวันหรือการทำงานบ้านก็จะช่วยได้ด้วยนะคะ และเราอยู่เพื่ออะไร ถ้าเรามีความหวังในการมีชีวิตอยู่ ก็จะทำให้เราอยากมีชีวิตค่ะ ชีวิตเราก็จะมีความสุขและยืนยาวได้ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ